สวัสดีครับพบกับ Hidden Ayutthaya ครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่วัดไชยวัฒนารามครับในเรื่องราวที่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับวัดไชยวัฒนารามวันนี้นะครับมันจะมีข้อมูลอยู่ข้อมูลหนึ่งนะครับซึ่งเรามักจะได้ยินกันซึ่งก็คือมันมีเรื่องเล่าที่ว่า วัดไชยวัฒนารามแห่งนี้นะครับ ถูกสร้างขึ้นจากชัยชนะที่กองทัพอยุธยานั้นสามารถไปพิชิตกรุงกัมพูชาได้ นะครับซึ่งตรงจุดนี้นี่เองครับมันเป็นสิ่งที่ผมสงสัยมาตลอดมาว่าวัดนี้ สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะที่มีต่อกรุงกัมพูชาจริงหรือ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง เป็นพระมหากษัตริย์ที่มีพระราชนิยมในสถาปัตยกรรมแบบเขมร ดังที่พระราชพงศาวดารเล่าเอาไว้ว่า ลุศักราช 993 ทรงพระกรุณาให้ช่างออกไปถ่ายอย่างพระนครหลวง แลปราสาทกรุงกัมพูชาประเทศเข้ามา ให้ช่างกระทำพระราชวังเป็นที่ประทับร้อนเอานามเดิมซึ่งถ่ายมาให้ชื่อพระนครหลวง ต่อมาในศักราช 994 พระองค์โปรดให้สร้างมหาปราสาททองให้นามว่า สิริยโสธรมหาพิมานบรรยง อันเป็นชื่อที่พ้องกันกับพระนามพระนครหลวงเก่าว่าศรียโสธรปุระของกรุงกัมพูชา แต่ต่อมาภายหลัง ได้เปลี่ยนนามพระมหาปราสาทนี้ใหม่ว่า จักรวรรดิไพชยนต์มหาปราสาท สถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่าอีกแห่งหนึ่งคือวัดไชยวัฒนาราม ซึ่งพระองค์โปรดให้สร้างบนนิวาสถานเดิมของพระราชมารดา โดยรูปแบบแผนผังของวัด จำลองแบบมาจากปราสาทนครวัด ตามคติรูปจำลองภูมิจักรวาลที่มีกล่าวไว้ในไตรภูมิ โดยมีปรางประธานเป็นสัญลักษณ์แทนเขาพระสุเมรุอันเป็นแกนกลางของจักรวาลที่สถิตของพระอินทร์ ด้วยพระราชนิยมในศิลปะและสถาปัตยกรรมแบบเขมรนี้เอง ทำให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสันนิษฐานว่า วัดไชยวัฒนารามแห่งนี้ สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเหนือกรุงกัมพูชา จนความเชื่อนี้แพร่หลายออกไปจนเป็นที่รับรู้กันในประวัติศาสตร์พื้นฐานของวัดไชยวัฒนาราม แต่ทว่าเมื่อค้นหลักฐานชั้นต้น รวมทั้งพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาทุกฉบับ กลับไม่มีเหตุการณ์สงครามกับกรุงกัมพูชาเลยสักแห่งเดียว และเมื่อไปค้นในพงศาวดารของกัมพูชา กลับกลายเป็นว่ากัมพูชาส่งทัพมาตีนครราชสีมาในรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ดังที่พงศาวดารละแวกเล่าเอาไว้ว่า พระบาทสมเด็จเสด็จพระศรีธรรมราชาธิราชรามาธิบดี พระองค์ให้ยกทัพไปจับราษฎรกรุงไทยในเขตแดนเมืองนครราชสีมา ได้ครอบครัวมาบ้าง ต่อจากนั้นก็ไม่ปรากฏว่า กรุงศรีอยุธยายกทัพไปตีเขมรเป็นการตอบแทนที่บังอาจเข้ามากวาดต้อนครัวไทยในพระราชอาณาเขตแต่อย่างใด หลักฐานร่วมสมัยจากเอกสารของดัชหลายฉบับ กล่าวถึงศึกสงครามในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองว่า อยุธยายกทัพไปตีแดนล้านนา กับนครละวะหรือนครลำปาง มีการปราบกบฏนครศรีธรรมราช สงครามตีปัตตานี และสงครามครั้งสุดท้ายคือการยกทัพลงไปตีเมืองสงขลา ซึ่งข้อมูลทั้งหมดในเอกสารชั้นต้นเหล่านี้ ไม่ปรากฏเลยว่า พระองค์ได้ยกทัพไปตีกรุงกัมพูชา แล้วสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระองค์ท่านไปเอาหลักฐานจากแหล่งใด ว่าสมเด็จพระเจ้าปราสาททองได้ชัยชนะเหนือกรุงกัมพูชา ในบันทึกของเยเรเมียส ฟอนฟลีต ไม่มีรายงานว่าอยุธยายกทัพไปตีกรุงกัมพูชาในรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง แต่วันวลิตเองได้เล่าย้อนกลับไปในช่วงวัยหนุ่มของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง เมื่อครั้งยังดำรงตำแหน่งจะหมื่นศรีสรรักษ์ในรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม วันวลิตนั้นได้เล่าว่า หลายปีต่อมา พระเจ้าอยู่หัวทรงเตรียมกองทัพที่แข็งแกร่งยิ่งสองทัพ ทรงมุ่งทำสงครามในประเทศเขมรเพื่อทวงความสวามิภักดิ์ของประเทศนั้น จมื่นศรีสรลักษณ์ถือโอกาสอันเหมาะนี้อ้อนวอนออกยาอุปราชให้ทูลขอพระราชทานอภัยโทษต่อพระเจ้าแผ่นดิน เพราะว่าเมื่อพ้นจากคุกแล้วเขาไถ่โทษด้วยการทำการรบอย่างกล้าหาญ โดยให้สัญญาว่าจะตั้งใจทำการสู้รบ ออกยาอุปราชเป็นหัวหน้าขุนนางในประเทศ และได้คุมกองทัพเรือร่วมกับออกยาพระคลัง เพราะว่าพระเจ้าแผ่นดินมีพระราชประสงค์คุมกองทัพบกไปด้วยพระองค์เอง เมื่อได้สดับคำทูลอ้อนวอนของขุนนางเหล่านี้ พระเจ้าแผ่นดินจึงทรงปล่อยจมื่นศรีสรรักษ์พร้อมด้วยสมัครพรรคพวกเป็นอิสระ ภายหลังที่ติดคุกอยู่เป็นเวลากว่า3 ปี และส่งตัวไปรบกับเขมรทางทะเล อันที่จริง แม้สงครามครั้งนี้ไม่สำเร็จดังที่พวกตนได้สัญญาไว้ แต่จมื่นศรีสรรักษ์ก็ทำการรบอย่างเข้มแข็ง และแม่ทัพทั้งหลาย ได้เสนอความดีความชอบให้จมื่นศรีสรรักษ์ จึงกลับไปเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าแผ่นดินอีกครั้งหนึ่ง ในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ยังมีบันทึกไว้ในพงศาวดารกัมพูชาด้วยว่า ศักราช 983 พระเจ้ากรุงไทย ยกกองทัพมาถึงพนมจังกาง พระองค์ยกทัพไปสู้รบกับทัพกรุงไทย กรุงไทยหนีไป จับได้เฉลยเป็นอันมาก แล้วพระองค์ให้เรียกไทยว่าเสียมจังกาง ลุศักราช 984 จึงพระมหาอุปราชกรุงไทย ยกทัพเรือมาถึง พระองค์ให้ยกทัพไปสู้รบ พระมหาอุปราชกรุงไทยต้านทานไม่ได้ จึงยกทัพถอยกลับคืนไปยังกรุงไทย นั่นแสดงว่า สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง เคยเดินทางไปกับกองทัพเรือของกรุงศรีอยุธยาไปรบกับเขมร เมื่อครั้งยังดำรงตำแหน่งเป็นจมื่นศรีสรรักษ์ในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม และพ่ายแพ้กลับมา แต่พระองค์จะประทับใจในศิลปะและสถาปัตยกรรมเขมรจากสงครามครั้งนั้นหรือไม่ ก็ไม่น่าเป็นไปได้ครับ เพราะกองทัพเรือที่ไปตีกรุงกัมพูชานั้น ต้องเข้าไปยังปากน้ำพุทธไทยมาก และการที่ทัพเรืออยุธยาพ่ายแพ้ ก็แสดงว่าไม่สามารถเข้าไปถึงใจกลางเมืองพระนครหลวงได้จมื่นศรีสรลักษณ์กับทหารอยุธยา จึงไม่น่าจะได้เห็นปราสาทต่างๆในพระนครหลวงแต่อย่างใด ดังนั้น สถานที่ที่มีการถ่ายแบบปราสาทจากเมืองพระนครหลวงมาสร้างนั้น จึงมีเพียงพระตำหนักนครหลวงที่สร้างเป็นพระราชวังประทับร้อนบนเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระพุทธบาทเท่านั้น ครับนี่ก็คือปราสาทนครหลวงครับ ซึ่งสร้างขึ้น1ปีให้หลังจากที่สร้างวัดชัยวัฒนารามนะครับ ถ้าตามในพระราชพงศาวดารที่เล่าเอาไว้นะครับก็คือว่าสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเนี่ย ได้ส่งช่าง ไปที่เมืองพระนคร ในกรุงกัมพูชานะครับแล้วก็เล่าว่าได้ถ่ายแบบปราสาทใดปราสาทหนึ่ง ที่พระนครหลวงเนี่ยนะครับถ่ายแบบมาเพื่อที่จะมาสร้างพระตำหนักแห่งนี้การสร้างพระตำหนักแห่งนี้นะครับก็สร้างเพื่อเป็น ตำหนักประทับร้อนนะครับซึ่งก็คงหมายถึงว่า สร้างเอาไว้ประทับในช่วงฤดูร้อนนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับอยู่ริมแม่น้ำป่าสักซึ่งเป็นเส้นทางที่จะเดินทางไปนมัสการพระพุทธบาทประจำปีด้วยนะครับซึ่งการเดินทางครั้งนี้นะครับในระหว่างทางเนี่ยก็คงจะเสด็จมาประทับณตำหนักแห่งนี้ด้วย ไม่มีรายละเอียดในเอกสารใดๆนะครับที่กล่าวถึงว่า ช่างได้ไปถ่ายแบบณปราสาทหลังใดในพระนครหลวงนะครับแต่เมื่อพิจารณาจากแผนผังนะครับแล้วก็จาก พระเมรุรายที่ล้อมรอบพระปรางองค์หลักถ้าเราไปดูข้อมูลนะครับที่อาจารย์พิชยาสุ่มจินดาได้ให้เอาไว้นะครับก็พอที่จะทราบว่ามันจะมีแผนผังที่มีส่วนผสมกันนะครับ ระหว่างปราสาทนครวัดกับปราสาทบาปวนครับ เพราะว่ามีการนับยอดพระเมรุรายที่อยู่ล้อมรอบปรางประธานหลักเนี่ยนะครับนับได้รวมกันก็คือ29ยอด จะมีตัวเลข เท่ากับจำนวนของปรางที่อยู่ในปราสาทบาปวนครับ แม้ว่าในเวลานั้นนะครับกรุงกัมพูชาเนี่ยนะครับจะแข็งเมืองต่ออยุธยาแต่อย่าลืมว่าศูนย์กลางการปกครองของกรุงกัมพูชาในเวลานั้นเนี่ย มันย้ายไปอยู่ที่กรุงละแวกนะครับหรืออาจจะเป็นที่กรุงอุดงลือชัยนะครับซึ่งมันจะไม่ใช่ที่เมืองพระนครหลวงในสมัยโบราณอีกแล้วนะครับเมืองพระนครหลวงในสมัยโบราณเนี่ยนะครับก็จะมีสถานะเหมือนกับว่าเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์นะครับที่นักเดินทางเนี่ยไม่ว่า จะที่ไหนๆเนี่ยสามารถเดินทางไปแสวงบุญหรือว่าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ ส่วนวัดไชยวัฒนาราม แม้จะวางแผนผังให้มีความสมมาตรเหมือนดั่งปราสาทนครวัดก็จริง แต่องค์พระปรางนี้ น่าจะเป็นการนำคติการสร้างพระปรางแบบอยุธยาตอนต้นกลับมาทำใหม่ ถ้าเปรียบเทียบกับวัดในกรุงศรีอยุธยานะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะครับแล้วก็ วัดนั้นจะมีในรูปลักษณะที่เป็นพระปรางประธานเป็นจุดศูนย์กลางมันก็จะมีวัดสำคัญก็คือวัดมหาธาตุนะครับแล้วก็จากในพระราชพงศาวดารเองเนี่ยนะครับ ก็มีการกล่าวว่าพระมหาธาตุนะครับพระปรางของวัดมหาธาตุเนี่ยได้ถล่มลงมานะครับแล้วก็ถูกบูรณะโดยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง และก็นอกจากที่จะบูรณะพระปรางแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเราไปดูแผนผังของวัดดูส่วนประกอบอื่นๆของวัดเนี่ยมันก็จะมีสถาปัตยกรรมหลายส่วนภายในวัดมหาธาตุเนี่ย ที่บ่งบอกว่าถูกบูรณะขึ้นใหม่ในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองไม่ว่าจะเป็นระเบียงคดนะครับหรือว่าจะเป็น กำแพงที่มันมีช่องหน้าต่างมีลักษณะเป็นคล้ายๆกับลูกมะหวด ซึ่งมันก็จะมีรูปแบบที่ไปปรากฏอยู่ที่วัดพระศรีสรรเพชญหรือว่าที่ปราสาทนครหลวงเองด้วยนะครับนั่นก็แสดงว่า พระเจ้าปราสาททองเนี่ยนะครับ ได้ทรงบูรณะหรือได้ทรงรีโนเวท ศิลปะสถาปัตยกรรมในวัดสำคัญสำคัญที่อยู่ในกรุงศรีอยุธยาขึ้นมาหลายวัดนะครับแล้วด้วยความที่ว่าพระปรางอันเป็นปรางประธานของวัดที่สร้างขึ้นมาในสมัยอยุธยาตอนต้นเองเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงของสมัยราชวงศ์ของสมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือว่าในสมัยของราชวงศ์สุพรรณภูมิเองเนี่ยนะครับผมคิดว่านะครับ พระเจ้าปราสาททองก็คงจะนำรูปแบบศิลปะสถาปัตยกรรมของอยุธยาตอนต้นเนี่ยมา re-edit ใหม่ที่วัดแห่งนี้เพื่อแสดงถึงบุญญาบารมีของพระองค์ที่เทียบเท่ากับพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาองค์ก่อนๆเนื่องจากพระองค์เป็นขุนนางที่ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ จึงต้องพิสูจน์ความชอบธรรมผ่านพิธีกรรมหลายอย่าง รวมถึงการสร้างศาสนสถานขนาดใหญ่ เพื่อเสริมสร้างบุญญาบารมีให้ผู้คนยอมรับว่า พระองค์ เหมาะสมที่จะเป็นพระมหากษัตริย์ครองกรุงศรีอยุธยา อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสืบค้น คือเรื่องเทือกเถาเหล่ากอของพระเจ้าปราสาททองที่พระราชบิดาซึ่งก็คือ ออกยาศรีธรรมาธิราช และพระประยุรญาติเป็นชาวบ้านเลนแถบเกาะบางปะอิน เป็นเรื่องที่น่าศึกษาเหมือนกันครับว่า ต้นตระกูลของพระองค์ อาจมีความเกี่ยวข้องอย่างใดอย่างหนึ่งกับชาวกัมพูชา ที่อาจเป็นพวกที่ถูกกวาดต้อนจากสงครามครั้งก่อนๆที่มีมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผล ที่สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ทรงมีพระราชนิยมในคติความเป็นเขมร รวมทั้งบุคลิกลักษณะที่ทรงเชื่อเรื่องโชคลาง อีกทั้งสมเด็จพระนารายณ์ ผู้เป็นพระราชโอรสของพระองค์ ก็ทรงอ้างถึงว่า พระองค์สืบเชื้อสายจากพระเจ้าปทุมสุริยวงศ์ ซึ่งเป็นกษัตริย์ในตำนานของเมืองพระนครหลวงด้วยเช่นกัน